ผู้ชายตีตุ๊ดอะเรารู้ว่าความหึงหวงเป็นยังไงเรามี limit ไม่ควรหึงตุ๊ดหรือกระเทยก็หนึ่งหนึ่งกันไปก็แค่นั้นเอง แน่นอนว่ารัศมีแขเราก็รู้จักเราก็ทำงานอะไรกับเขาด้วยนะครับผมแล้วเราคิดว่าคนอย่างนางไม่ควรเจออะไรแบบนี้ซึ่งรัศมีแขมอง100 เมตรก็คือรัศมีแข จะมาใกล้สัก2 เมตร3 เมตรมันก็คือรัศมีแขครับผมแล้วคนแบบรัศมีแขน่ารักแบบนี้ไม่ควรเจออะไรแบบนี้ผมคิดว่ามันไม่แฟร์คือ ผู้ชายตีตุ๊ดอะ เหมือนผมตีพี่อะ
เฮ้ย
ตรงๆเหมือนผมตีพี่อะ ยังไงพี่ก็สู้ผมไม่ได้ถูกต้องว่า
เออ
จริงๆผมตีพี่อะ
เออไม่เอาอย่ามาตีฉัน
เห็นไหมล่ะ
ค่ะ
มันก็ไม่ใช่แบบนั้น
เออเออ
เรารู้ว่าความหึงหวงเป็นยังไงเรามี limit นะครับแต่ไม่ควรหึงกระโทษนะฮะไม่เคยหึงไม่ควรหึงตุ๊ดหรือกระเทยซึ่งเป็นเพศที่น่ารักมากเรื่องที่น่าแกล้ง
เออ
นะ ไม่ใช่น่าบิด เอาไปออน
ออกไม่ได้พี่แท็ก
อ๋อ
ตอนที่เราโพสต์ก็คือเราโกรธจริงๆอยากต่อยจริงๆหรือว่าแค่ความโมโหอะไร
เออ
คือทั้งโกรธด้วยทั้งโมโหด้วยนะครับว่าเราไม่ควรทำแบบนี้นะครับผมแล้วยิ่งไปกันคนเยอะๆหรืออะไรเยอะผมว่ามันไม่สมควร
อ่า อืม
นะครับผมก็เลยคิดว่าอ่ะอย่างนี้ไหม1-1ไหมอาจจะเป็นผมก็ได้หรือว่ารัศมีแขก็ได้
เออ
ซึ่ง 10 fight 10 จริงๆอ่ะผมให้ผมจัดเป็นมอเตอร์ก็ได้อ่ะรัศมีแขกับเขา1-1ก็ได้
เออ
พี่แท็กคือถ้าเจอหน้าจะยังไงบ้างพี่
ก็เจอหน้าสวัสดี
เออ
ผมเจอหน้าทุกคนผม
เออ
สวัสดีหมดแต่ถ้ามีอะไรก็คุยกันได้1-1ได้หมดเลย
เออเออ
หลังจากที่โพสต์ไปมันมี
ครับ
feedback จากทางเขาไหมคะว่ายังไงมาถึงเราไหมจากทาง
ไม่มีนะครับไม่มีทั้ง inbox ไม่มีโทรหาหรือไม่มีอะไรอยู่แล้ว
เออ
ครับผม
อะไรเออ
แต่จริง
คือถ้าถึงมีเนี่ย ก็อาจจะเป็นฝ่ายผู้จัดการ
ๆอ่
เออ
เพราะว่าผู้จัดการเขากับผมคนเดียวกันกับฝั่งผู้หญิงใช่ไหมพี่ก๊อฟ
า อ่าแต่
น้ำหวาน
ครับ อือฮึ
อ่า
อ่ะแล้วทางผู้จัดการเขาว่าไงบ้าง
ใช่ครับ อะไรนะครับ
ทางผู้จัดการเขาว่าไง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วครับผมคือแน่นอนนะผู้ชายถ้าเขาอยากคุยกับผมจริงเขาโทรมาแล้วเขาอะไรผมมาแล้วก็คุยกับผู้ชายอ้าวตกลงยังไงอะไรยังไงอ่ะถ้าเราเข้าใจผิดหรือว่าเราผิดอ่ะผมสามารถขอโทษได้หรือยังไงผมแมนๆอยู่แล้วครับ
เออ
หรือกับน้ำหวานได้คุยกันไหม
ไม่ได้คุยครับเพราะเราไม่ได้สนิทอะไรกันขนาดนั้น
อย่างก่อนมีเรื่องนี้เราเคยเจอหน้าผู้ชายคนนี้มาก่อนบ้างไหมครับพี่แทน
ผมไม่เคยครับแต่ว่าก็ตามข่าวเขาอยู่ครับผมเขาก็พอตัวเหมือนกัน
อืม
ครับผมก็บอกเขาพอตัวเหมือนกัน
พอตัวประมาณไหนพี่แท็ก
ผมไม่รู้ ครับผมเขาพอตัวเหมือนกัน
เออ พี่แท้แต่มันก็มีบางคอมเมนต์ที่แบบว่า
ครับ
แล้วเราไปยุ่งอะไรกับเขาอะไรแบบเนี้ยเออ
คือ เข้าใจป่ะเขาว่าถามว่ายุ่งอะไรกับเขาแน่นอนว่า อ่ะสมมติเราไปเที่ยวหรือว่าเราไปเงี้ยเราเจอแบบนี้เราก็ไม่ชอบ
เออเออ
แล้วยิ่งเป็นเพื่อนเป็นศิลปินดาราที่เราชื่นชอบด้วยแล้วเราเป็นที่แบบเป็นน้องเราเป็นเพื่อนเราอ่ะเพื่อนเราเจอแบบนี้เราก็ไม่ชอบอ่ะอย่างเพื่อนพี่อ่ะ
อืม อืม เออเข้าอีกแล้ว
ไปที่
เออ
พี่ชอบไหมล่ะ
ไม่ชอบ
อ่ะมีคนทำร้ายนักข่าววงการบันเทิงพี่ชอบไหมล่ะ
เออไม่ชอบ
อ่ะ กูก็เหมือนกัน
เออ
แค่นั้นเอง ครับมันไม่ถูกแต่ถ้าไม่พอใจก็หนึ่งหนึ่งกันไปก็แค่นั้นเองก็
เออ อืม อืม
เยอะแยะสนามมวยก็วัดไปที่รัศมีแขก็วัดกันไปเลย
เออ
จบไปแค่นั้นเอง
ตอนนี้ได้คุยกับพี่แขกไหมพี่แท็ก
อ๋อไม่ได้คุยครับก็ให้กำลังใจอยู่ห่างๆเพราะว่าเราไม่ได้เล่นละครหรืออะไรเจอแล้วเราก็ตามไอจีเขากดไลค์เขาเป็นกำลังใจให้เขา
อืม อืม อืม
กลัวคนจะมองว่าเราชอบใช้ความรุนแรงนะคะ
ผมว่าถามว่าชอบใช้ความรุนแรงไหม ผมอยู่วงการมานี้ผมก็ไม่ได้ไปต่อยไปตีใครหรือว่ามีเรื่องอะไรกับใคร
เออ ไม่ถูกประเด็น
นะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งมาเกิดผมอ่ะเราก็สามารถเคลียร์กันได้
มีประเด็นแค่เนี้ย
ในอ่ะถ้าสมมติคุณไม่รู้อ่ะงี้หนึ่งหนึ่งก็ได้ถ้าหนึ่งหนึ่งเสร็จอ่ะอาจจะแฟร์เป็นเพื่อนกันจบ
อ่า
เหมือนสมัยประถมมัธยมอ่ะ
เออ
แค่นั้นเอง
กลัวคนจะมองไปในประเด็นนี้ไหมว่าแบบแท็กชอบใช้ความรุนแรงตัดสินปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือ เอาอย่างนี้ดีกว่าว่าผมเนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหาใคร
อืม
แต่แค่อยากให้มันมีปัญหากับผม
เออ
ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าเราก็ไม่อยากมีปัญหาอะไรแต่ว่า มันไม่ถูกต้องอะไรที่เราไม่ถูกต้องผมก็ไม่ชอบ
เออ
อืม
ครับผม แค่นั้นเอง
แค่นั้นเลย
มองถ้าเกิดในมุมผู้ชายค่ะมองว่าผู้ชายที่แบบทำร้ายอะไรคนอย่างเงี้ยมองเป็นคนยังไงอะคะพี่แท็ก
เป็นคนที่อ่อนด้อยมากๆ
เออ
เป็นคนที่อ่อนด้อยจริงๆ ครับผมพูดอย่างนี้เลย
เออ เออ
ใครที่ทำร้ายผู้หญิงใครที่ทำร้ายกระเทยนี่คือเป็นเพศที่อ่อนด้อยมาก
อืม
ขนาดคนอย่างผมผมยังไม่กล้าทำเลยอ่ะ
ขนาดลุกเราอย่างนี้เนาะพี่แดงเนาะยังไม่กล้าต่อยเลย
โอ้โหแทบจะไหว้ <laughs> แทบจะไหว้จริงๆ
เออ
ครับ
อ่ะเรื่อง
พี่แดงโอเคนะ
โอเค
เรื่อง
ครับ
คุณแม่สะดวก
ลูกคุณแม่ผมยังไม่รู้เรื่องแค่นั้นเองครับผม
เออ
ยังไม่รู้ detail
ใช่ครับ
สิ่ง
เหมือนตอนนี้พี่แท็กก็มาแบบมีเหตุการณ์ในสังคมเราก็จะแบบมีส่วนร่วมกับหลายๆเรื่อง
คือแน่นอนว่า ตอนนี้มันเหมือนแบบ ไหลไปตามน้ำไหลไปตามลมไหลไปนู่นไปนี่ไปนั่นครับ
เออ
คืออะไรที่มันไม่ถูกต้องเราก็อยากจะให้มันถูกต้องแค่นั้นเองครับผม ถึงแม้อาจจะเป็นเสียงที่จะน้อยๆแต่ว่าอย่างน้อยเสียงที่น้อยๆมันอาจจะเข้าหูใครบ้างแค่นั้นเองครับ
เราได้ทราบไหมคะว่ามีคนแบบมาพูดว่าเหมือนเราไม่ดูแลแม่อะไรแบบนี้
ผมตอนนี้ผมยังไม่ทราบเรื่องอะไรทั้งนั้นเลยครับ
อืม
แค่นั้นเอง
ไม่ได้ยินข่าวเลย
ไม่ได้ยินข่าวอะไรครั้งนั้นครับ
อืม
เรียกว่าคือเรื่องนี้คือไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ติดตาม
ผมไม่รู้ไม่ได้ติดตามเพราะพ่อแม่ผมแยกทางไปตั้งแต่ผม5 ขวบผมไม่รู้
อืม
คือเราอยู่กับพ่อเป็นหลัก
ใช่ครับอยู่พ่อเป็นหลักก็ดูแลพ่ออย่างที่ทุกคนนักข่าวทุกคนเห็นนะฮะผมก็ดูแลเขาอะไรเขา
ไม่ได้ติดต่อกันมานานแค่ไหนแล้ว
โอ้ยนานแล้วครับตั้งแต่พ่อแม่มีเรื่องกันผมไม่ได้ติดต่อแล้วครับ
เป็น10 ปี
ยืนยันว่าเป็นเกิน10
เกิน
ปี
คือเรื่องในครอบครัวเรื่องอะไรก็ไม่อยากจะอะไรมากมายครับปล่อยให้เคลียร์เป็นหลังบ้านดีกว่า
อืม
นะครับผมแต่ถ้าอยากรู้พี่ๆก็ไปตามหาคุณแม่พ่อผมเองแล้วกันไปสัมภาษณ์เองแล้วกัน ผมก็เป็นคนกลางเป็นแค่ลูกครับถ้าพี่อยากรู้เรื่องแม่เป็นยังไงพ่อเป็นยังไงก็ไปสัมภาษณ์พ่อแม่ผมที่เชียงใหม่แค่นั้นเอง
อย่างช่วงนี้ดูรับแบบเกี่ยวกับเรื่องผีบ่อยมากเลยพี่แท็ก
ถามว่าผีบ่อยไหมก็ คือมันมาทางนี้แล้วครับ
เออ
คือมันมาทางนี้แล้วเราก็ต้องเอาอะเราต้องเอาอะ
มา มาสายนี้เลย
มาทางผีอีกแล้ว
มาทางผี
มาทางผีแล้วอะ
จะถูกโฉลกกับหนังผี
ก็คือเป็นทายาทป่องกระพงกันแล้วอะตอนนี้ครับ
จริงๆการเรารับอะไรแบบนี้มันทำให้เราได้เจอหรือได้เห็นอะไรบ้างไหม
คือผมบอกตรงๆนะผมทำรายการมา 8-9 ปีเนี่ยหรือว่าถ่ายรายการผีหรือว่าดู หนังผีเนี่ยผมไม่เคยเจอผีนะแต่เราก็อาจจะมีขนลุกบ้างอาจจะมีแบบ
เออ
รู้สึก
รู้สึกบ้างการผีองค์ผีอำผมว่าเป็นการที่เราเหนื่อยมากๆครับแล้วก็ลุกไม่ขึ้นแค่นั้นนะครับ
เป็นคนเชื่ออะไรอย่างนี้ไหมครับพี่แทค
เออ
เชื่อไหม เชื่อในไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรหรือว่า
แบบว่าพวก
เล่นของเล่นมู
เจอเรื่องผี
เออ อาถรรพ์น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
เล่นผือ มันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่แล้วครับผมแต่ถามว่า
เออ
เชื่อเกี่ยวกับเรื่องสายมูไหมเราก็เชื่อ
เออ
นะครับผมเราก็ไม่ทิ้งครับก็อยากจะฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบนะฮะหนังผีหรือหนังสไตล์แบบนี้นะฮะก็อย่าลืมติดตามครับผมเป็นซีรีส์ครับ